วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ถนนรุ่งเรืองการค้า ตำบลจองคำ อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน นายสิทธิชัยจินดาหลวง ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยนายประกรณ์จีนาคำ นายกเทศมนตรีเมืองแม่ฮ่องสอน นำจิตอาสา อปพรเทศบาลเมือง เจ้าหน้าที่ทหาร ปภ อส และพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วน เข้าเคลียร์พื้นที่ที่ได้รับความเสียหายจากวาตภัย เมื่อวันที่ หก พฤษภาคมที่ผ่านมา Big Cleaning Day ซึ่งบริเวณถนนรุ่งเรืองการค้า หรือกาดติดแห่งนี้เป็นพื้นที่หนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากพายุถล่มพัดต้นไม้หักโค่นไปหลายต้น โดยผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ขอให้ทุกภาคส่วนร่วมกันฟื้นฟูพื้นที่ และในระยะยาวต้องช่วยกันดูแลสิ่งปลูกสร้างให้มั่นคง ตัดแต่งกิ่งไม้ และโค่นต้นไม้ที่ไม่แข็งแรงทิ้ง เพื่อไม่ให้ได้รับความเสียหายจากพายุลมแรงเหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ สำหรับการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้สั่งการเพื่อให้ความช่วยเหลือและเยียวยาตามระเบียบราชการ แก่ผู้ที่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ดังกล่าวอย่างเร่งด่วน